สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับช่อง MUSLIM banban นะครับผม วันนี้เราจะมาแข่งกินมาม่าเผ็ด Pedas Gilo นะครับผม มาจากมาเลเซีย มาม่าเผ็ดนะครับผม เดี๋ยวพวกเราจะแข่ง ใครชนะได้ 100 บาทนะครับ ใครชนะได้ 100 บาทครับ เดี๋ยวพวกเราจะไปต้มกันนะครับผม
แล้วมาดูกันตอนแข่งกันนะครับ
เนี่ยพวกเราก็ทำเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวพวกเราจะแข่งกันนะครับผม
ต้องขอโทษนะครับ มีเสียงรำคาญ ฝนตกครับ
นับเลยตากล้อง
หนึ่ง สอง สาม
เผ็ดครับ เผ็ด
นะครับ นะครับ
โอ้ เช็คความเรียบร้อยครับ เช็คความเรียบร้อย
ยังมีอีกเส้นครับ นี่เหรอ ไอ้ซบ
ไหนคนชนะรับเงินเลยครับ
เย้ ชนะครับ ไปซื้อขนม ร้อนมาก
เผ็ดมากเลยครับ
เป็นไงกันบ้างครับทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราครับ เผ็ดมากครับผม ช่วยกดไลค์ด้วยนะครับ
ครับ
ไปกินน้ำก่อนนะครับ ครับ